การบริหารจัดการด้านการบริหารงานบุคคลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเรามีความเชื่อว่าการบริหารงานบุคคลกับการบริหารงานองค์การต้องควบคู่ไปด้วยกันนะครับการบริหารงานองค์กรนั้นมันจะเน้นเรื่องของการบริหารว่าในเรื่องของการวางแผนนะฮะยุทธศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ในเชิงการตลาดเรื่องของการผลิตเรื่องของระบบคุณภาพนะครับแล้วก็ยังมีการเชื่อมต่อเรื่องการบริหารงานบัญชีการเงินรวมทั้งการคลังสินค้าโลจิสติกส์ด้วยนะครับกระบวนการเหล่านี้หลายองค์กรเนี่ยนะครับยังขาดในเรื่องของการบริหารงานบุคคลอยู่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการบริหารงานบุคคลสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยยังเชื่อมต่อไว้ในเรื่องการพัฒนาด้วยนะครับทำอย่างไรระบบต่างๆที่เน้นเรื่องการพัฒนาคนเนี่ยจะต่อเนื่องแล้วต่อเนื่องไม่พอนะครับจะสามารถนำพาองค์การนั้นสู่ความสำเร็จผลได้นะครับสำคัญยิ่งเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึงว่าในเรื่องของการกระบวนการการวางแผนในการสรรหาบุคลากรเราจะมีกระบวนการการวางแผนสรรหาอย่างไรนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับการสรรหาคนดีคนเก่งเข้ามาในองค์การเนี่ยนะฮะคงไม่ใช่เรื่องง่ายนักและก็ไม่คงไม่ใช่เรื่องยากมากมายนักนะครับเพราะถ้าเกิดเรามีการวิเคราะห์มีระบบการวางแผนที่ดีพอในการที่จะรู้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีการวิเคราะห์มาตรฐานต่างๆตั้งแต่เรื่องการสัมภาษณ์เรื่องของการรีคูดเรื่องของการปฐมนิเทศต่างๆเลยนะครับแล้วเราเน้นเฟ้นหาคนดีคนเก่งเข้ามานะครับ วิธีการสัมภาษณ์มีความหลากหลายสูงนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามลงไปลึกอีกนะครับ เมื่อเรามีการบริหารจัดการว่าในเรื่องของการวางกรอบอัตรากำลังคนแล้วในองค์การแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับภาครัฐก็ส่วนหนึ่งภาคเอกชนก็อีกแบบหนึ่งท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเมื่อมีการอบรมปฐมนิเทศเมื่อมีการที่จะให้เขาทดลองงานในการฝึกงานก็คือการสอนงานเขาเรียก on the job training เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะตกมาตายในช่วงนี้นะครับเนื่องจากบุคลากรต่างๆนั้นอาจจะยังเกิดความประมาทยังไม่รู้ว่าองค์การนั้นคือต้องการอะไรสำคัญยิ่งคือองค์ประกอบขององค์กรที่มีความสำเร็จผลแล้วเนี่ยเทรนเนอร์จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก หมายถึงนักฝึกอบรมนักพัฒนาจะต้องเก่งมากจะต้องรู้เรื่องขององค์การต่างๆรู้เรื่องระเบียบการปฏิบัติขององค์กรรู้เรื่องของวินัยรู้เรื่องการทำงานระยะเวลาการทำงานสัญญาการจ้างนะครับวันหยุดวันลานะครับรู้ถึงเรื่องสิทธิประโยชน์ต่างๆท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่เราดำเนินการในการให้เด็ก อบรมปฐมนิเทศรวมทั้งทดลองงานแล้วเนี่ยทำไมเราถึงต้องมีการทดลองงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั่นคือพรบคุ้มครองแรงงานปีสี่กับปีห้าสิบที่บอกกันไว้เนี่ยนะครับเหตุผลก็คือหนึ่งนายจ้างชอบที่จะมีการทดลองงานเพื่อจะให้เขารู้ว่าณขณะนี้เองเขาเองยังขาดอะไรบ้างหรือต้องเติมความรอบรู้อะไรบ้างเพื่อให้เกิดความรู้ในมาตรฐานต่างๆมีหลายองค์กรนะครับที่พยายามฝึกคนฝึกงานเนี่ยโดยใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันนะครับผมยกตัวอย่างได้เลยก็ได้นะบริษัทโตโยต้าหรือกลุ่มบริษัทชาร์ปเนี่ยนะครับเขาเรียก on the job training ของเขาเนี่ยคือฝึกคนเลยนะครับแล้วก็มาประเมินนะครับเขาจะยอมเสียเวลากับการสร้างคนในลักษณะนี้ซึ่งแสดงว่าองค์การซึ่งเป็นองค์การระดับประเทศเนี่ยนะครับพยายามมุ่งเน้นเฟ้นหาคนเก่งคนดีแค่คนหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมมันเป็นต้นทุนนะฮะการที่เราจะจ้างคนแค่หนึ่งคนเนี่ยนั่นคือต้นทุนเป็นค่าแรงนะครับเป็นเรื่องของการจัดการถ้าหากเกิดสร้างจ้างคนไม่ดีพอมาทำงานเกิดของเสียแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับนี่แหละครับคือองค์ประกอบส่วนหนึ่งของการวางแผนว่าจ้างบุคลากรหรือการจะทำเรื่องอัตรากำลังคนนะครับช่วงต่อไปนะครับผมจะคุยว่าในเรื่องของกระบวนการด้านแรงงานสัมพันธ์กับการฝึกอบรมการพัฒนานั้นต้องทำอย่างไรให้ถึงสุดยอดของการบริหารงานบุคคลเชิงรุกครับสักครู่ครับ